สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสรุปพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะและก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าธุรกิจนำเที่ยวคืออะไรธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยหมายความว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการนำนักท่องเที่ยว เดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่นนะคะแล้วแต่ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวเลยว่าเขาจะไปทำอะไร โดยที่ธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยเราจะจัดให้มีการบริการหรือว่าการอำนวยความสะดวกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง ได้แก่สถานที่พักนะคะโรงแรมโฮมสเตย์หรืออะไรก็แล้วแต่อาหาร แล้วก็มัคคุเทศก์หรือว่าผู้นำเที่ยวนั่นเองนะคะซึ่งอาจจะมีบริการอื่น นอกเหนือจากนี้นะคะแต่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่กำหนดในกระทรวงค่ะ มาถึงอย่างที่2นะคะธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวก็จะเป็นธุรกิจนำเที่ยวไม่ได้เรามาดูกันค่ะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหมายความว่ายังไง นักท่องเที่ยวนะคะหมายความว่า เป็นผู้ที่เดินทางจากที่หนึ่งนะคะไปยังที่หนึ่ง ก็คืออาจจะไปเพื่อผลประโยชน์ในการพักผ่อนหย่อนใจ การศึกษาหาความรู้ทำธุระส่วนตัวการบันเทิงหรือว่าไปเพื่อการกระทำอย่างอื่นนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือมัคคุเทศก์นั่นเองค่ะมัคคุเทศก์เนี่ยหมายความว่าเป็นผู้ให้บริการเป็นปกติในการนำเที่ยวก็คือสมมุติเราไปวัด วัดหนึ่งในกรุงเทพ แล้วทีนี้ก็จะมีมัคคุเทศก์คอยแนะนำว่าวัดนี้มีประวัติมีความเป็นมาอย่างไรจะแบบเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ใช่แค่วัดแต่นี้ยกตัวอย่างเฉยๆแล้วก็อาจจะมีความรู้สอดแทรกไปในสถานที่นั้นๆที่เราไป นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกใน ด้านขององค์ความรู้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ให้คำแนะนำด้านต่างๆเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวในสถานที่นั้นๆนะคะต่อไปก็คือผู้นำเที่ยวหรือว่าไกด์นั่นเองค่ะผู้นำเที่ยวหรือว่าไกด์นะคะก็คือเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ ซึ่งคนก็จะเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลยนะคะว่ามัคคุเทศก์แล้วก็ไกด์หรือว่าผู้นำเที่ยวเนี่ยคือมีหน้าที่เหมือนกัน เป็นคนคนเดียวกันแต่แค่มีชื่อเรียกแบบไกด์คือชื่อเล่นมัคคุเทศก์คือชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะคืออาจจะมีหน้าที่นำเที่ยวเหมือนกันแต่บทบาทแล้วก็หน้าที่ปลีกย่อยมันไม่เหมือนกันนะคะมัคคุเทศก์เนี่ย ความต่างเนี่ยมัคคุเทศก์ก็คือจะเป็นผู้ที่แนะนำการท่องเที่ยวในประเทศ ส่วนไกด์ก็คือจะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในการอำนวยความสะดวกทั้งหมดทั้งทริปของการแบบไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเช่นเราแบบซื้อทัวร์ไป เกาหลีเราก็จะมีไกด์คนไทยคอยนำเที่ยวที่นู่นว่าเมืองนี้เป็นยังไงเมืองนั้นเป็นยังไงของกินที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ยคอยอำนวยความสะดวกให้เราทั้งหมดเลยนะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของพรบกันนะคะ ต่อมานะคะจำเป็นในส่วนของพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะและแน่นอนว่า เราก็อาจจะไม่ได้ยกทุกมาตราขึ้นมาพูดนะคะแต่เราจะพูดเป็นแบบ point หลักๆที่ เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรอย่างนี้ ก็คือทำไมเราจะต้องมีพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะเหตุผลก็คือเพราะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักในการนำรายได้เข้าสู่ประเทศเราเลย ซึ่งมันสมควรที่จะต้องมีกฎหมายแล้วก็มีมาตราต่างๆในการ เพื่อเป็นข้อกำหนด ที่ควรกระทำตามค่ะซึ่งพอมีพรบตรงนี้เข้ามา มันก็ทำให้เกิดกฎหมายแล้วก็มาตราต่างๆเพื่อเป็นข้อกำหนดที่ควรกระทำตามซึ่งคนที่จะกระทำตามเนี่ยก็จะเป็น พวก คนที่ประกอบการหรือว่าเป็นคนที่ เป็นอาชีพธุรกิจนำเที่ยวเป็นไกด์เป็นอะไรนี้ก็คือจะมีข้อมูลตามพรบที่เราควรรู้ว่า กฎหมายตรงไหนข้อบังคับตรงไหนที่เราต้องทำตามและเราห้ามฝ่าฝืนนะคะ ค่ะต่อไปก็คือ พอมีกฎหมายตรงนี้ปุ๊บมันก็จะก้าวไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะ ซึ่งก็จะมีการควบคุมมาตรฐานและคุณภาพในการให้บริการ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั่นเอง ค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ